จำกันได้เปล่าจำกันได้เปล่านี่เรียบร้อยแล้วไงครับ นี่มาดูกันเลย ช่างครับมีงบ 10,000 บาททำได้ไหมครับสวัสดีครับสวัสดีมิตรรักแฟนคลับครับพบผมเหมือนเดิมช่างใหม่ชัยนาทครับวันนี้จะพามารับชมเวฟ125นะครับลูกค้ามีงบ 10,000 บาทนะครับว่า ถามว่าทำได้ไหมนะครับสำหรับลูกค้าที่ถามมาหลายคนว่า ผมมีงบเท่านี้เท่านี้ทำได้ไหมหรือว่าช่างรับจัดสภาพเท่าไหร่นะครับประเด็นหลักเลยคือผมจะ ให้ เป็นความต้องการของลูกค้านะครับว่าลูกค้ามีงบเท่าไหร่สะดวกเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูคันนี้เลยว่าสภาพ 10,000 นะครับที่รับไว้จะออกมาเป็นยังไงนะครับสภาพก่อนทำและหลังทำจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็ได้อะไรบ้างก็มาดูกันเลยครับ ตัวรถโดยรวมก็จะประมาณนี้ครับ คือว่ารถคันนี้คือผมรื้อไปบ้างแล้วนะอันนี้ไม่ได้ถ่ายไว้คือรื้อ พวกชุดกระบอกดุมไปทำสีแล้วตัวรถก็มาเป็นเอสหน้าแหลมนะครับ ไฟหน้าก็เก่าหมดแล้วก็คือเดี๋ยวเบื้องต้นนะครับลูกค้าจะเอาเป็นสีแดงดำเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ไฟหน้าเป็นโทนฟ้าเหมือนแท้เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราก็จัดให้แล้วก็คันนี้ลูกค้าบอกว่า ขอเป็นล้อทรง A ใบพัด ก็เดี๋ยวจัดให้ครับว่า 10,000 บาทคันนี้นะครับสภาพก่อนทำประมาณนี้นะครับแล้วจะออกมาประมาณไหนนะครับก็เดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ
ผมมีความฝันมานานอย่างที่พ่อผมนั้นเคยผ่าน
ไปครับ
จึงเริ่มเขียนเพลงและได้เขียนเรื่องราวเอาไว้ให้คนอ่าน บางสิ่งที่เขาว่าสวยงาม ผมมองว่ามันน่ารำคาญ แค่คนที่ผมสนิทเท่านั้นที่จะเข้าใจเรื่องบางอย่างเมื่อผมมาอยู่ได้20อะไรก็เริ่มดี เป็นช่วงที่การเดินทางมันเริ่มได้สักที เมื่อตอนที่อายุ20ผมมองเป้าหมายชัดเจน ลำบากแค่ไหนไม่เคยเกี่ยง และผมก็รู้ว่าอิฐก้อนเล็กจะเกล่งด้วยใจไม่เอ็นเอียง ผมมีเพื่อนแท้อยู่เคียง คอยอยู่ช่วยผมไม่เคยเปลี่ยน และหากเรานั้นเป็นเรือลำน้อยจะออกทะเลต้องยอมเสี่ยงเมื่อผมมาอยู่ได้ 20ผู้คนเริ่มได้ยินสิ่งที่ผมบรรเลงออกมาเป็นเพลงจากเรื่อี่งจริง
เฮ้ อ้าว มาแล้ว สวัสดีครับสวัสดีมิตรรักแฟนคลับผมเหมือนเดิมช่างใหม่ชัยนาทครับนี่จำกันได้ไหม จำกันได้เปล่าจำกันได้เปล่า น เรียบร้อยแล้ว
เรื่องราวของผมก็จรไกล
เป็นไงครับ นี่มาดูกันเลยเดี๋ยวค่อยดูรายละเอียดดูตามนี้ก่อนดูภาพรวมไปก่อน ปั๊บอ่ะ มา ก็คันนี้นะครับเป็นเวฟ125พี่จากจังหวัดอุทัยธานีนะครับคันนี้ตั้งใจว่าจะทำมางบ10,000 บาทนะครับแต่สุดท้ายก็ไหลนะครับจบไปที่ 19,000 บาทนะครับเพราะว่า ไปหนักเจอที่กุญแจนะครับเปลี่ยนเป็นสวิตช์กุญแจแท้นะครับ เบิกสวิตช์กุญแจแท้แล้วก็ชุดแกนโช้คนะครับแล้วก็อะไหล่เพิ่มเติมนะครับ ก็มาเลยครับมาดูรายละเอียดนะครับชุดบนนะครับก็เป็นปั๊มเดิมติดรถนะครับ ผมก็ทำการเปลี่ยนชุดซ่อมนะครับเปลี่ยนลูกยางปั๊มให้แล้วก็บิ้วปั๊มทำสีเปลี่ยนก้านให้นะครับใช้เป็นปั๊มแท้ไปชุดไฟหน้าก็เปลี่ยนเป็นแท้นะครับเป็นฟ้านะครับเป็นตัว limited นะครับ ชุดสีทีเด็ดเลยอีกแล้วได้ถือโอกาสได้รีวิวชุดสีก็นี่ครับ ช่างใหม่ชัยนาทนะครับ ABS ARM ครับผมนี่ ครับท่อนล่างก็คันนี้คือเป็นลูกค้าเป็นผู้หญิงใช้งานนะครับ ก็ ใช้เป็นปั๊มเดิม แล้วก็สายเบรกเดิมนะครับ สีก็เป็น 2K นะครับ ช่างใหม่คัลเลอร์ ช่างใหม่คัลเลอร์ นี่ครับ ลงมือทำเองเลยครับ แล้วก็ ยางล้อเป็นสายฟ้านะครับ จานดิสก็เก็บสีให้นะครับ ปั๊บไป ส่วนแข้งก็เหมือนกันครับ แข้งก็เป็น 2K นี่ครับผม ฝากลมนี่เป็นแท้นะครับ ท่อไม่เปลี่ยนนะครับ ท่อเป็นคอเดิมนะครับ ลูกค้าเป็นผู้หญิงใช้งานไม่ได้ซีเรียสนะครับ นี่ก็ไล่มายางปลาขาวเก็บให้ใหม่โช้คหลัง เป็นตัวแกนใหญ่นะครับสปริงดำ นี่สีสวิงอาร์ม ฝางานชุบซิงค์ก็ ไล่เก็บให้หมดนะครับ ส่วนบังโคลนท้ายก็เป็นแท้นะครับ นี่มา ชุดไฟท้ายกรอบไฟท้ายเปลี่ยนให้ใหม่หมดบังโซ่นะครับ ไล่เก็บใหม่หมดนะครับ ปั๊บปั๊บปั๊บถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็คันนี้มันมีแก้คลัตช์ด้วยนะครับ มีแก้คลัตช์มีอะไรด้วย คือทั้งค่าแรงอะไรทั้งทุกอย่างทั้งหมดเลย จะจบไปที่ 19,000 บาทนะครับ รวมอะไหล่แท้อะไรด้วย แต่จริงๆแล้วมันจบไปประมาณหมื่นต้นๆ ถ้าไม่ได้รวมอะไหล่แท้ที่ลูกค้าเพิ่มนะครับ มันจะจบไปหมื่นต้นๆตรงตะกร้าผมเปลี่ยนให้เป็นแท้หมดนะครับ ก็ เอางี้ก็เดี๋ยว สนใจก็ งานจัดสภาพนะครับ ผมจัดได้ตามงบเลยนะครับ จัดได้ตามงบสนใจตัวไหนก็ อะไรแบบไหนก็ทักมาสอบถามพูดคุยกันได้ครับ ก็ถ้ามันเป็นงานเดิมๆจะเปลี่ยนมันก็ไวนะครับ ผมก็ฝากผลงานไว้ด้วยครับ ช่างใหม่ชัยนาทครับผม สวัสดีครับ